มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มอบสิทธิพิเศษสำหรับน้องๆคนพิเศษ ทุนเรียนฟรีที่พิบูลสงคราม รวมกว่า 229 ทุน เรียนจริง แจกจริง ลุ้นรับสิทธิ์กันได้ที่ไหนบ้าง ต้องติดตาม 13 มกราคมนี้ พบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชุมพล เสมาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ถ่ายทอดสดพร้อมพูดคุย และตอบทุกข้อคำถาม ไขข้อข้องใจ ทำอย่างไรให้ได้สิทธิ์รับทุน มีทั้งทุนเรียนฟรี 1 ทุน 1 ตำบล 179 ทุน และทุนเรียนดีเพชรกาสลองอีก 50 ทุน แจกจริงรวมกว่า 229 ทุน พร้อมลุ้นรับของรางวัลท้ายรายการอีกมากมาย พลาดไม่ได้ 13 มกราคมนี้ 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่แฟนเพจประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เพราะอนาคตทางการศึกษาคือสิ่งสำคัญ เราจึงมอบให้กับคนสำคัญเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ